สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเอาเดอร์คันเนี่ยจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนนะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2015 นะ ตัวนี้เป็นโฉม Revo นะครับ สวยมากราคาเบาๆนะคันนี้ 300,000 นิดๆนะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้น มาดูมาชมนะครับนี่ใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับ ตัวนี้คันนี้ได้โฉมรีโวเลยหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีมากนะได้สีขาวนะครับนี่ไหมงามคักงามแน่อีพออีแม่มาดูส่วนหน้าเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะนี่นะครับ กระจังหน้าเดิมตัวนี้เป็นโฉมรีโวนะเป็นโฉมรีโวแล้วนะครับ นี่มีตัวนี้นะครับมีตัวอักษรแต่งเนี่ยนี่ติดชุดแต่งตัวอักษรนะครับรีโวนี่ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ ได้สีขาวด้วยคันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยมากจริงนะนี่ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับล้อแม็กนี่ล้อแม็กเดิมของศูนย์เลยสูงโตโยต้านะครับลายของรีโวนะนี่ไหมงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่300,000นิดๆนะ300,000นิดๆได้รีโวนะครับคันนี้นะป๊าดผุนไหมขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาท้องตลาดนะท้องตลาดขายกันอยู่ประมาณ 370,000 380,000 ได้นะรีโวตัวนี้แต่เราขายแค่ 300,000 นิดๆนะนี่ได้สภาพนี้เลยนะครับ สวยสุดๆได้สีขาว ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะ สาวกรีโวนะครับเฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอาอีพออีแม่นี่แม่งามคักงามแน่นะครับป๊าดนี่มานะครับ มาดูมาชมรายละเอียดทีละส่วนกันเลยนะครับนี่แคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มาดูสภาพภายในกันนะครับ เราจะพาดูพาชมแบบนี้นะรถของเรานะครับ ให้ดูรายละเอียดทุกส่วนที่สำคัญนี่พูดอ่ะบาทโทนี่ไหม อ๋อรถไหมงามอีหลีเด้นะครับ300,000นิดๆนะได้รีโวขับโกโก้แล้วนะครับ ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.4 นะคันนี้ปี 2015 เลยนะอ่ะมาดูนะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะนี่สภาพภายในนะครับ เบาะคู่หน้านะเป็นเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะ ดูเลยเนี่ยตะเข็บรอยเย็บลายผ้าอยู่เดิมคงสภาพนะครับ นี่ดูตะเข็บรอยเย็บ อันนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะ มีการใช้งานนะ มีการผ่านการใช้งานมา อันนี้คือของเดิมโรงงานนะครับ เราบอกเราแจ้งข้อมูลนะ แต่ดูเนี่ยนะครับ ส่วนอื่นตะเข็บรอยเย็บเส้นได้อยู่เดิมนะ ไม่มีขาดเนี่ยส่วนนี้นะครับอ่ะดูเลขไมล์หน่อยนะ นี่นะครับคันนี้เลขไมล์แท้นะ200,000 กับ 9,000นะ200,000 กับ 9,000นะครับแอร์แบ็กคู่คันนี้แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับคอนโซลเดิมนะเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคันนี้รีโวนะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเลย สวยมากราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆได้รีโวนะครับอ่ะมาดู แผงประตูเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้านะใช้งานได้ปกติเลย เบาะแคปนะครับ สวยมากเบิ้งเอาป้านี่ไหมเบาะแคปไหมนี่นะครับเบาะแคปเบาะหนังสีดำพลาสติกยังไม่แกะตึงเป๊ะเลยนะพนักพิงเดิมฝ้าเพดานนะครับ สะอาดสวยงาม ระบบไฟฟ้าเนี่ยเบิ้งเอาหุงอึงตึงแจ้งจ้างปางอยู่ผู้ดับปาดโทษไหมงามอีหลีนะครับรีโวและนี่พลอยแม่นะครับฝ่ามาเอาเด้อพูดเลยนะใครที่หารีโวอยู่นะมาเลยนี่สติ๊กเกอร์นะครับ ประตูแคปฝั่งขวาของเดิมน็อตนะน็อตประตูแคปขวาไม่ขยับไม่ถอดไม่ตีงคิงนะครับ เบิ้งเอานี่ตัวบนตัวล่างนะน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับยูอิงติงคือจังซี่เด้อนี่ไม่แกะไม่ถอดไม่ขยับนะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะสำคัญนะครับ ขอบประตูเนี่ยแกะดูนะ ขอบยางขอบประตูดูเลยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยนะครับ สบายใจหายห่วงเลยนะคะนี่อยู่สภาพนี้ดูน็อตแก้มด้วยนะครับ ตัวเล็กๆน้อยๆนี่เบิ้งเอาพุ่นนะเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะครับ นี่คืออย่างนี้น็อตไม่ตีงบางคนไม่เข้าใจ <laughs> น็อตไม่ตีงคือน็อตไม่ขยับนะครับนะต่อไปมาดูสภาพห้องเครื่องหน่อยนะ ห้องเครื่องยนต์นะเป็นส่วนหัวใจสำคัญเลยหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันนะครับ มาดูสภาพกันนะนี่เราจะพาดูพาชมแบบนี้นะครับ มาดูเลยอ๋อนี่ไหมงามอีหลีนะครับ นี่อ่ะมานะครับ นี่เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะรีโวนะครับ ดูเครื่องเลยนะ เครื่องแห้งๆนะ เนี่ย เครื่องแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่ไหมป๊าดงามอีหลีคันนี้พูดนะเบิ้งเอานะไม่มีคราบน้ำมันนะครับสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบนะต่อไปมาดู คานหน้านะครับดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะนี่นะครับคานหน้าฝั่งซ้ายดูเลยสัญลักษณ์นะครับ ตัว L ของเดิมคมกิฟนะหม้อน้ำเดิมนะครับคานหน้าเดิมเนี่ยหม้อน้ำดูเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดตัวอักษรอยู่เดิมคมๆเลยนะครับเนี่ยหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมหมุดดุมเดิมนะฝั่งขวาสัญลักษณ์นะครับ ตัว R ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนี่ไหมป๊อดงามอีหลีนะครับคานหน้าขวาดูเลยนี่เม็ดอาร์คนะครับดูด้านข้างหน่อยผู้ช่วย ดูเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเดิมคมๆเลยฝั่งขวาเนี่ยคานหน้านะครับ แก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมนะ ดูน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับ แต่น็อตเดิมโรงงานนะน็อตเดิมฝาเดิมนะครับเนี่ยฝาเดิมฝาแท้โรงงาน ต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับนี่ขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะแผ่นกันความร้อนเดิมเนี่ยตาไก่แผ่นเหรียญบาทเดิมเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดดูเลยนะครับเนี่ยอยู่เดิมคมๆเลยนะนี่นะครับดูเลยเนี่ยแผ่นไอ้ตาไก่แผ่นเหรียญบาทนะครับเนี่ยดูอยู่เดิมคงสภาพนะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีแก้มซ้ายนะแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมอ่ะดูเพจหน่อยนะครับนี่ เพจนะครับเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้าปี 2015 นะปี 2015 นะครับโฉมรีโวนะคันนี้ ตัวแรก ต่อไปนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องติดเครื่องให้ฟังเสียงนะรีโวคันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะ เหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ทนะครับมาดูมาชมกัน หัวน่ะนะครับป้าโทนี่ไหมสตาร์ทตึมนะครับสตาร์ทตึมได้เนี่ยฟังเอาปะเนี่ยพูดอ่ะ นะครับนี่เป็นเสียงเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์นะครับดูฟังเลยนะเสียงเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนี่ติดเครื่องอยู่นะครับติดเครื่องอยู่นะดูเลยฟังเลยนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับมาตรวจสอบเครื่องยนต์กันหน่อยนะนี่ดึงขึ้นมาดึงแส้ขึ้นมานะครับเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ Revo Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับอ่ะมาต่อไปมาดูส่วนนี้สำคัญนะครับ นี่มาดูมาชมนะ กระบะนะครับรถกระบะเนี่ยผมจะพาดูพาชมตลอดนะส่องเข้าไปนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่สบายใจหายห่วงเลย ต่อไปนี่ชัดซีนะครับดูเลยเลขชัดซีเดิมคมกิ๊บนะครับชัดซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่รีโวได้เนี่ยครับฝ้าวมาเอาเด้อนะได้สีขาวด้วยนะยกสูงโรงงานอ่ะดูล้อหน่อยนะ ดูแม็กดูยางนะครับตัวนี้แม็กนะแม็กของศูนย์โตโยต้าลายของรีโวเลยนะครับขอบมาดูนี่ขอบ17นะครับตัวนี้ซีรีส์265/65นะมีปียางไหมเดี๋ยวหาปียางให้ดูหน่อยนะครับบางยี่ห้อก็ไม่มีนะเอาเราข้ามไปก่อนดอกยางประมาณ 80% พุ่นละนี่ไหมพูดอะเหลือเยอะนะดอกยางเนี่ย 80% นะใช้ได้อีกเป็นปีนะครับ ดูชัดซีมุดดูใต้ท้องนะครับช่วงล่าง พูดอะเบิ่งเอาชัดซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับคันนี้สวยมาก โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับปี 2015 ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้สวยมากได้สีขาวนะใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะมาดูส่วนท้ายนะครับนี่ส่วนท้าย ดูนะฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเรามีให้นะครับ Revo Prerunner ปี 2015 โอ้ยคุณแม่งามอีหลีคันนี้นะครับเบิ่งเอา ต่อไปมาดูเนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์นะครับดูเลยแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์โตโยต้าเลยนะติดมาจากโรงงานติดมาจากศูนย์นะครับเนี่ยไม่มีแตกไม่มียุบนะไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะสวยมากพร้อมใช้งานบอกเลยคันนี้นะ ต่อไปมาดูกระบะนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยดูตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับของเดิมน็อตเดิมนะมาดูเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว R นะครับของเดิมคมกริบเลยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมคมๆฝาท้ายเดิมโรงงานนะรีโวจะไม่มีตัวอักษรนะ ตัว L ตัว R ไม่มีนะตรงฝาท้ายไม่มีนะครับแต่อันนี้ฝาท้ายเดิมโรงงานนะ ต่อไปมาดูกระบะนะครับขอบ ฝั่งซ้ายมานี่นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะมาดูนี่นะครับสัญลักษณ์ฝั่งซ้ายจะเป็นตัว L นะนี่นะครับเห็นไหมนี่นะครับเนี่ยตัว L คมๆเลยของเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ ฝาท้ายเนี่ยจะไม่มีตัว L ตัว R นะแต่ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ มาดูพื้นลอนกระบะหน่อยพูดอะเบิ้งเอาไงให้เบิ้งนะแม่นี่ร่องอูรูดอูรูดอูรูดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับกระบะนะสวยสวยคันนี้บอกเลยรีโวนะนี่ได้รีโวขับโกโก้เลย 300,000 นิดๆนะครับอ่ะมุดดูใต้ท้องด้วยนะ ดูเลยนี่ล้ออะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะครับได้สีขาว ใครถูกโฉลกกับสีขาวใครชอบขาวๆหมวยๆก็มานะครับมาเอาไปนี่คันนี้นะพร้อมใช้งานเลยนะต่อไปมาดูนะครับกระบะนะรถกระบะต้องดูทั้งสองฝั่งนะนี่ผมจะพาดูพาชมตลอดนะส่องเข้าไปนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนี่ งามอีหลีคันนี้นะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ ต่อไปมาดูภายในนะครับภายในฝั่งซ้ายนี่ดูเลยนี่นะครับดูกันอย่างนี้ชมกันอย่างนี้รายละเอียดรถของเรานะ แผงประตูนะครับฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมอันนี้แอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ งามอีหลีเกียร์ธรรมดา6 สปีด Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเบาะภายในนะเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมโรงงานสะอาดสวยงามมากดูเลยลายผ้าขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเนี่ยไม่มีขาดไม่มีถลอกเบาะแคปเบิ้งเอานี่เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำพลาสติกยังไม่ขาดยังไม่แกะตึงเป๊ะเลยนะ สวยคันนี้บอกเลย คุ้มนะครับ 300,000 นิดๆเนี่ย ประตูแคปฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะ ดูน็อตเนี่ยนะครับน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะครับอยู่อิงติงคือแบบนี้นะอยู่อิงติงนะครับนี่เด้อนี่น็อตคือน็อตไม่ขยับเลยนะครับตัวบนตัวล่างน็อตแต่ละตัวดูเลยนะ นี่คือสภาพนะครับสภาพของรถนะเรารายงานกันอย่างนี้นะครับให้สมาชิกเหมือนได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะมาดูขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่เดิมๆนะครับคมๆนี่สบายใจหายห่วงนะครับใช้งานยาวๆรถไม่มีเฉียวไม่มีชนถ้าอยู่เดิมคงสภาพแบบนี้นะครับ เรื่องงานสีก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับงานสีก็มีการเก็บสีเพื่อความสวยงามนะรถยนต์มือสองนะครับมีการใช้งานมานี่แต่คันนี้ได้สภาพความเดิมนะโครงสร้างเดิมอ่ะต่อไปมุดดูนะครับใต้ท้องนะแชสซีฝั่งซ้ายนี่เบื้องเอาพูดอ่ะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยคันนี้นะครับสวยมากพร้อมใช้งานนะ ได้รีโวขับนะครับโกโก้โก้ปานห้านเนี่ยพูดอ่ะป๊าดขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ มาดูนะครับภาษีพฤษภา69นะปีหน้าเลยนะภาษีนะเนี่ยพฤษภาปี69ปีหน้าใช้งานยาวๆเลยนะ หลังคานะครับสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านี่นะครับนี่เป็นสภาพนะที่เราพาดูพาชมกันสำหรับรถคันนี้ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ปี 2015 นะราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้นเนี่ยสวยสุดๆเลยได้สีขาวนะครับ มานะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมกันย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 นะครับปี 2015 นะราคา 300,000 นิดๆนะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 095-669-8777 095-669-8777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ